สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ หลายๆคนเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้เราถ่ายวิดีโอเนี่ยอยู่นอกสถานที่นะครับ แต่เราจะบอกแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ในเมื่อเราไม่มีทุน เราไม่มีแต้มต่อในสังคม สิ่งที่เราจะต้องทำได้ก็คือว่าความอดทน ความมุ่งมั่น ความพยายามนะ สิ่งที่พูดไปเนี่ยนะครับ ทำได้เพราะอะไร เพราะเราถ้าบอกว่า มีต้นทุนมีเงินเราไม่มีไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คืออดทน แล้วก็เรียนรู้ แล้วก็พยายามนะครับ ถ้าทำได้แบบนี้นะครับ รับรองได้เลยเพื่อนๆสำเร็จแน่นอนนะครับ ก่อนจะจบนะครับ ให้วิดีโอนี้นะครับไปถึงลูกค้า นะครับ โครงการบ้านคำมุกอยู่ที่ บ้านละเอนะครับ ตำบลเฉนียง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับ พื้นที่ขนาดใหญ่มากๆนะครับ พื้นที่ใช้สอยเนี่ย เจ็ดสิบ ตารางเมตรนะครับ ที่ดินนะครับ หน้ากว้างใหญ่นะครับ แปลงใหญ่เลยนะครับ สี่สิบเจ็ด ตารางวานะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สอง ห้า สี่ ห้า หก หนึ่ง สวัสดีครับผม